สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวปืนอัดลมนะครับ หรือปืนอัดลม8 มิลนะครับ ปืนอัดลมแรงดันสูงนะครับปืนอัดลม วาล์วดับเพลิงนะครับ มารีวิวนะครับจะมาบอกราคานะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0633306968 นะครับเบอร์โทรนะครับ ID Line นะครับ PCP 1986 นะครับภาษาไทย นะครับภาษาไทย PCP 1986 นะครับ ID Line แอดไลน์มาได้เลยครับ ช่อง YouTube เป็นภาษาอังกฤษนะครับช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ PCP 1986 เหมือนกันนะครับแต่ว่าช่อง YouTube เป็นภาษาอังกฤษ ID Line เป็นภาษาไทยนะครับอย่าลืมนะครับ PCP 1986 นะครับ แอดไลน์มาได้เลยนะครับเรามาดูกัน ปืนอัดลม แรงดันสูง ปืนอัดลมยาวเป็นงานไม้สนนะครับ พานท้ายไม้สน อัดลมได้400 PSI ลำยาว1 เมตร ถังเก็บลมยาว50 เซนนะครับถังนิ้วครึ่ง ยิง ได้ระยะ 20-25 เมตรนะครับหวังผลนะครับ ลูกปืนไปไกล40 เมตรรับประกันนะครับความตรงนะครับความแรงไม่รับประกันครับ 40-50 เมตรไปตรงๆรับประกันครับ แต่ว่าให้ระยะหวังผลแค่ 20-25 เมตรนะครับ แต่ลูกไปตรงๆ40 เมตรรับประกันเลยครับ ยิงได้อัดลม1ทียิงได้20 นัดนะครับ อันนี้ก็รับประกันครับยิงได้20 นัดครับ วันนี้เราจะมาดูกันมีหลายอย่างครับพานท้าย สไนเปอร์ พานท้ายกำคอแนบแก้ม เรามีพานท้ายมาขายด้วยวันนี้ แล้วก็ชุดยิงแล้วก็ถังลมเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับตัวนี้ ท้ายสไนเปอร์นะครับ งานไม้สนนะครับ ทาสีให้เรียบร้อยครับ ชุดนี้พร้อมส่งอยู่ที่ ราคา 4290 นะครับ ชุดนี้ สไนเปอร์นะครับพร้อมส่งอยู่ที่ 4,290 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับฟรีค่าขนส่งนะครับลูกค้า ตัวนี้สไนเปอร์ตัวนี้กำคอแนบแก้มนะครับ กำคอแนบแก้มเหมือนกันครับราคาพร้อมส่งครับ อยู่ที่ 4,290 นะครับตัวนี้ ราคาพร้อมส่งไม่มีบวกเพิ่มนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่โชว์ที่นี่นะครับหรือ add ไลน์มาเลยนะครับ 4,290 นะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง คิวงานอยู่ที่ 4-5 วันนะครับ ใช้เวลาทำ 4-5 วันนะครับ โทรตอนนี้อีก 4-5 วันได้รับของนะครับ เรามาดู ตัวนี้เป็นถังลมเปล่านะครับ ถังลมเปล่ามีเชื่อม งานเชื่อมเราก็เก็บรายละเอียดได้ดีครับ ดูนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคา นี่นะครับ งานเชื่อมนะครับ ตัวนี้เป็นหัวตัดตรงนะครับ ครับตัวนี้เป็นหัวตัดตรง แบบนี้เลยนะครับมีไอ้จุกมอไซค์เติมลมติดไปด้วย มี เกลียวในคอถังเขาเรียกคอถังนะครับเชื่อมให้เรียบร้อยติดเรียบร้อย ไปหมุนใส่วาล์วดับเพลิงได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหัว มนนะครับ หัวมนนะครับ ดูนะครับ วันนี้จะมีสองแบบ วันนี้ ถังตัวนี้ขายอยู่ที่ 490 บาทครับ490 เก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ ถังสแตนเลสนิ้วครึ่งนะครับ ความยาว50 เซนนะครับ ความหนาของถังนี้ 1.5 มิลนะครับไม่ใช่ 1.2 นะครับ ไม่เชื่อตัดดูได้เลยนะครับ490 นะครับ เฉพาะตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับมีแค่นี้นะครับ490มาดูชุดยิงนะครับ ชุดยิง ตัวนี้เราขายอยู่ที่ ชุดยิงนะครับ ชุดยิงพร้อมยิงนะครับราคา 3,000 นะครับ ชุดละ 3,000 บาทนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ 3,000 บาทเก็บเงินปลายทางสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ ติดไว้นะครับ ชุดยิงชุดละ 3,000 บาทนะครับเป็นหัวมนก็มีนะครับแล้วแต่จะสั่งนะครับลูกค้า หัวแบบนี้ก็ได้นะครับราคาเดียวกันนะครับ หรือ จะเอาหัวตัดก็ได้นะครับ ครับแล้วแต่ชอบครับราคาเดียวกันไม่มีบวกเพิ่มนะครับเก็บเงินปลายทาง ชุดละ 3,000 บาทนะครับ อันนี้ 4,290 นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ของเรามีศูนย์หน้า มีขายึดกล้องนะครับ อันนี้ขายึดกล้องนะครับราง11 มิลนะครับขายึดกล้อง ของเราจะมีศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าเรา ครับของเรามีศูนย์หน้า สวยครับศูนย์หน้าเรา มีศูนย์หน้าให้ทุกตัวนะครับขายึดกล้องก็มีให้ทุกตัวนะครับ ดูได้เลยนะครับ รับประกันคุณภาพของสินค้าครับ ชุดยิงก็มีศูนย์หน้าให้นะครับ ศูนย์หน้าครับผม ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามที่ช่อง YouTube PCP 1986นะครับภาษาอังกฤษครับ เรามีศูนย์หน้ามีขายึดกล้องให้ ทุกกระบอกนะครับ ราคาพร้อมสูบ นะครับ ราคาพร้อมสูบอยู่ที่ 5,590 ครับ ตัวนี้ ราคาปืนพร้อมสูบนะครับ 5,590 บาทครับ 5,590 นะครับลูกค้า ถ้าสั่งซื้อพร้อมสูบนะครับ สนใจทักไลน์มาเลยนะครับหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทร 063 330 6968 นะครับ ราคาพร้อมสูบก็มีให้แล้วสูบแรงดันสูงนะครับ ลูกปืน ลูกค้าคนไหน ไม่อยากไปหาซื้อเองครับสั่งซื้อจากเราได้เลยนะครับขวดละ50 บาทนะครับลูกปืนครับ5/16 นะครับ ปืนอัดลมลำกล้องยาว8 มิลนะครับ ดูกันนะครับ พานท้าย สไนเปอร์ เซาะร่อง38 มิลทาสีให้เรียบร้อยนะครับพานท้าย ทาสีเคลือบสแลกให้เรียบร้อยเป็นพานท้ายไม้สนนะครับเราขายอยู่ที่ 1,390 ครับ สนใจสั่งมาได้เลยนะครับมี2แบบ3แบบ แต่ว่า อีกแบบหนึ่งเรายังไม่ได้เอามาลงนะครับ ยังทำออกแบบอยู่ครับเป็นทรงลูกซอง อันนี้เป็นกำคอเน็บแก้มนะครับราคาเดียวกันนะครับซ้อร่องทาสีให้เรียบร้อย ขนาดร่อง38 มิลนะครับ เรา ทำให้เรียบร้อยพร้อมส่ง 1,390 บาทนะครับสไนเปอร์ก็เหมือนกันนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับที่ เบอร์โทรนี้นะครับ วันนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ